สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนําแทคติกที่ผมใช้เล่นในโหมดผู้จัดการทีมหรือมเนเจอร์โหมดในซีซั่นที่17นี้นะครับซีซั่นที่16นี้ก็เพิ่งดีซีซั่นไปเมื่อคืนนะครับของรางวัลผมก็เกลือเหมือนเดิมเลยในส่วนของซีซั่นที่17นี้ผมจะใช้แทคติกในโหมดมเนเจอร์จะเป็นยังไงรูปแบบไหนก็เดี๋ยวเราไปรับชมมาพร้อมกันเลยนะครับก่อนไปดูโหมดมเนเจอร์ผมฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เรามาเริ่มในโหมดเมเนเจอร์กเกมแรกเลยนะครับในเกมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมมาพร้อมกันเลยนะครับ ตอนนี้ทีมผมก็ได้ประตูขึ้นนําแล้วนะครับสกอร์ตอนนี้อยู่ที่1ประตูต่ตอศูน,นะครับผมได้ประตูขึ้นนําจากปาแปงนะครับลูกนี้ก็ปาแปงเป็นคนไล่เพจไล่ปีดจนยังบมาได้แล้วก็ยิงหน้ากรอบเขตโทษเข้าไปครับผม And once again Germany get the ball rolling. And an important intervention. available once intervention the ทีมผมก็ได้ประตูที่2แล้วนะครับกอก์ตอนนี้ทีมผมนอยู่ที่2ประตูต่อศูนย์ะครับผมได้ประตูที่2จากลูซิโอนะครับลูซิโอเป็น CB อีอีหนึ่งตัวนะครับที่เขาทำประตูจากลูกมงจากการเตะมุมได้บ่อยครั้งมากๆเลยนะครับ Great Bam, bam. ตอนนี้ทีมผมก็ได้ประตูที่3แล้วนะครับกาก็ตอนนี้ทีมผมนําอยู่ที่3ประตูต่อ0ูนะครับผมได้ประตูที่3จากปาแปงนะครับลูกนี้ก็ยิงหน้ากรอบเขคมเหมือนเดิมครับผม Moving the ball nicely. Looking for that final pass. They're trying to take the time, but not enough care on the ball. And the whistle is sounded for half time in this game. And so the ball is rolling again, and Germany have left themselves with a mountain to climb here in the second half. Can they respond? Now with Pushkash. Patrick Vieira. Making sure nothing came of it. ลูซียอกาคาพีโลน่ารักเลคับออซินเฮนอีกฝั่งหนึ่งเขาไม่ยอมนะครับเพราะไล่ตามตีใครแตกกอก์ตอนนี้อยู่ที่3ประตูตอนหนึ่งนะครับเขาได้ประตูจากซินเดีซีดาของกิตเรโทสตานะครับ stuff with that cross into the box. Just begging for teammate get the end ทีมง n o w you can't r e a l l y allow space like that Danny Olmo, Said Al-Oairan, Ozim Hen. Uh, plays with a positional sense that is second to none. Jean-Pierre Papin. Well a long-distance effort and a highly respectable one, Stuart. Well, he surprised everybody, including me. It's a decent effort, you have to say. Oh, he's given the ball away. But it comes down to the final five minutes. Happy about this outcome. จบเกมนะครับพี่ผมก็ออกชนะฝั่งตรงข้ามไป3ประตูตอนหน่งนะครับนัีน้ปาแปลงเป็นแมนออฟเดอะแมตต์นะครับคะแนนเฉลี่ยที่8.8นะครับโอกาสยิง2ครั้งไป็น2ประตูโอกาส,าากาสจะบอล5ครั้งก็สำเร็จสครั้งครับผมเรามาลยกันต่อนในโหมดเมネเจอร์เกมที่ 2, 2, 2> นะครับในเกมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมรพร้อมกันเลยครับ ทีมผมก็ได้ประตูขึ้นนําแล้วนะครับกอร์ต,ตอนนี้ทีมผมนําอยู่ที่1ประตูต่อศูนะครับผมได้ประตูขึ้นนําจากปาแปงนะครับลูกนี้กา้าแอซิแล้วก็ปาแปงยิงตนำน้ำบอลพุ่งแรงเสียบเสาเข้าไปเลยครับผม อีกฝั่งหนึ่งเขาไม่ยอมนะครับเขาได้ตามตีเสมอนะครับสกอร์ตอนนี้อยู่ที่1ประตูต่อหนึ่งะครับเขาได้ประตูตามตีเสมอจากรายกาดของกิจบรรลงดอนะครับ ลูกนี้เจาลาดนะครับเป็น <'s> คนไล่เพจจนปีโลเสียบอลแล้วก็รายกาดยิงเข้าไปครับผม so the Well, he almost nodded that one in. Mike on Lucio. Pushkash. The ball with Rodri. Now with push Pielo. And it for half time. So back underway here into the second half. Stephen Gerrard. Well, a long distance effort and a highly respectable one, Stuart. Well, he surprised everybody, including me. It's a decent effort, you have to say. Patrick Vieira. Jean Pierre Papin. How can he take them on and beat them? Rodri. Pierlo. Can he find the right pass? Pirlo. t p a t s the clearance that was called for. 20 minutes remaining. Pirlo. ทีมผมก็ขึ้นนำอีกหนึ่งครั้งนะครับสกอร์ตอนนี้อยู่ที่2ประตูต่อ1นะครับผมได้ประตูที่2จากปิโลนะครับลูกนี้ปิโลก็ยิงนอกกรอบเขตโทษเข้าไปสวยงามครับปิโลเป็น CM อีกหนึ่งตัวนะครับที่ผมคิดว่าในหมดเนเจอร์เขาโหดมากๆนะครับ So the ball is rolling again. 2 1 the scoreline. Time and circumstances against Liverpool. But still, they might hit back. He read the situation defensively and did his job. Well, these fans have been brilliant. Just listen to them. Surely this will inspire the players to hang on here. What a noise we've got. Can they trouble the opposition this time? Sound piece of goalkeeping. And there it is the final whistle and the fans will be leaving the stadium with smiles on their faces จบเกมนะครับที่ผมก็ชนะฝั่งตรงข้ามไป2ประตูต่อ1นะครับนันนี้เวลาเป็น Man of the Match นะครับโอกาสจะบอล7ครั้งสำเร็จ7ครั้งเป็น1แอสซิสต์ครับผม เดี๋ยวเรามาดูแท็กติกที่ผมใช้เล่นในโหมดแมネเจอร์ซีซั่นที่17นี้นะครับช่องแรกนะครับคุ่มเลวอยู่ที่2ขีดนะครับระยะทางส่งบอล1ขีดนะครับแนวคิดการเล่นเป็นบุกนะครับพุ่มตำแหน่งก็เป็นระบบนะครับเดี๋ยวเรามาต่อในส่วนของเกมบุกนะครับแนวโน้มการส่งบอล1ขีดนะครับแนวโน้มการเปิดบอล1ขีดแนวโน้มการยิง3ขีดนะครับพุ่มตำแหน่งก็เป็นอิสระครับผมมาต่อในช่องของเกมรับนะครับกดด้าน2ขีดนะครับระยะห่าง1ขีดฟาวลมก้าวเล้าสอขีดนะครับแนวกองหลังก็เป็นคุมพื้้้้นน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 ททททีีี่่่่่คคครรรรรรรัััััััับบบบบบผผผมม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 แและะะสวววขขอองกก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 าาาปปตติิ็จใเเเดยยึูๆ หรือเล่นแย่ยังไงนะครับก็จะมีการปรับแทคติกเพื่อให้ทีมมันเล่นดีขึ้นด้วยนะครับ จบการไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการแนะนําแท็กติกที่ผมใช้เล่นในโหมดผู้จัดการทีมหรือแมนเจอร์โหมดในซีซั่นที่17นี้นะครับเพื่อนๆสามารถนําแท็กติกที่ผมใช้ไปปรับใช้กันได้เพื่อให้เข้ากับทีมเพื่อนๆนะครับบางทีแท็กติกของผมอาจจะไม่เข้ากับทีมของทุกคนนะครับก็ลองไปปรับกันดูนะครับและในส่วนของทริคการปรับแท็กติกระหว่างเกมที่เรากดเล่นในโหมดแมเนเจอร์ครับเดี๋ยวผมจะนําลิงก์ที่ผมเคยทาลงไว้มาปรับโหมดใต้ลิงก์นี้นะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกันได้ก็จากกันไปนะครับผมฝากเพื่อนๆทุกคนนะ ในการทำช่องเลยนะครับขอบคุณครับ